สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง The Seeker Tarot คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันกันนะคะ ประจำปักหลังของเดือนมกราคมปีพุทธศักราช 2565 เริ่มตั้งแต่วันที่ 16 ถึงวันที่ 31 มกราคม เรามาเริ่มสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ มาดูนะคะว่าในช่วงปักหลังของเดือนมกราคมนี้ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ โชคลาภจะมีไหม ตัวเลขนำโชคคือเลขอะไร ก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงนะคะ ว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใด ไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้ง บางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้ หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ในช่วงปักหลังนี้ การงานของคุณนะคะ การงานได้ 61 เขาบอกว่างานเนี่ยได้รับความร่วมมือดีนะ ไม่ว่าใครที่จะทำงานประจำหรือธุรกิจส่วนตัวใดๆก็ตาม ถือว่าเป็นที่น่ารักน่าชื่นชม ไม่ว่าจะเป็นของลูกค้า หรือว่ากับเจ้านายเพื่อนร่วมงานนะคะ เขาบอกว่าคำพูดคำจาให้รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้ ยิ่งจะส่งผลทำให้มีคนช่วยเหลือให้การสนับสนุนคุณนะคะ มาดูถึงเรื่องการเงิน การเงินเขาบอกว่าการเงินในที่นี้สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ค่อนข้างน่าอิจฉานะ เป็นเขาเรียกว่ารายได้มีโอกาสเข้ามาเป็นกอบเป็นกำ หรือว่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยยังไงก็เงินไม่ขาดมือนะคะ เพราะฉะนั้นการเงินสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงปักหลังนี้ ถือว่าการเงินเดินสะพัดได้ดีมากเลยทีเดียว มาดูถึงเรื่องความรักนะคะสำหรับคนโสดกันก่อน คนโสดเขาบอกว่าจะมีเกณฑ์ของการที่มีคนเข้ามาแบบว่าไม่คาดคิดนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีนิสัยค่อนข้างที่จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่กว่าเรา หรืออาจจะเป็นคนที่แก่กว่าเราก็ได้นะคะ จะเป็นคนไทยหรือจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้แล้วแต่ที่จะชอบแต่คนที่จะเข้ามาเนี่ยจะเป็นคนที่ต้องอยู่ต่างถิ่นต่างแดนไกลออกไป ถ้าชอบคนไทยด้วยกันก็อาจที่จะเป็นคนที่อยู่จังหวัดไกลๆออกไปนะคะ ที่จะต้องใช้การเดินทางหลายๆชั่วโมงถึงกันนะคะ แต่สำหรับบางคนที่ ชอบชาวต่างชาติมากกว่า ก็มีเกณฑ์ที่จะมีชาวต่างชาติเข้ามาในชีวิตได้ แต่เป็นคนค่อนข้างที่จะจู้จี้จุกจิกเจ้าระเบียบกับเราสักนิดนึง แต่ก็ส่งผลทำให้เราเนี่ยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สามารถ support ชีวิตเราได้ แต่สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว เขาบอกว่าคนที่มีครอบครัวแล้วในตอนนี้ให้ระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจาที่ไม่ค่อยมีใครยอมใครนะคะ อาจจะมีความรู้สึกว่าเราเองจู้จี้จุกจิกไปไหม ขี้บ่นไปไหม เรื่องเยอะไปสักนิดไหม หรือบางทีอาจจะเป็นคู่ครองเราก็ได้ เพราะฉะนั้นต้องหยวนหยวนยอมยอมกันบ้าง ถ้าไม่หยวนไม่ยอม ก็เรียกว่าอาจจะมีปากเสียงกันอยู่เรื่อยๆแต่ก็ยังรักกันดีอยู่นะคะ อาจจะเป็นเหมือนทำนองที่เรียกว่าลิ้นกับฟันซะมากกว่านะคะ ไม่ถึงขั้นที่จะต้องรุนแรงอะไร มาดูถึงเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพก็บอกว่า ความจำ จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความจำนะ ได้หน้าลืมหลังกันอยู่บ่อยๆนะคะ แล้วก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องช่องปาก อาจจะมีกลิ่นปาก มีฟันผุหรือเป็นแผลในปากได้ คอเจ็บนะคะ ร้อนใน ระวังเกี่ยวกับเรื่องระบบสายตาด้วยใครที่อายุ 50 อัพกำลังจะมีปัญหาเรื่องจอขออภัยนะคะ จอประสาทตาด้านขวามีปัญหานะคะ อาจจะอักเสบได้ มองอะไรเริ่มผ้ามัวเริ่มไม่ชัดเจน เพราะฉะนั้นรีบไปรักษาเพราะจอประสาทตารักษายากมากนะ สำหรับเรื่องโชคลาภเขาบอกว่ามีเกณฑ์มีโชคลาภนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ แต่ว่าเกณฑ์มีโชคลาภของคุณเนี่ยจะได้เลขมาจาก เขาเรียกว่าได้มาจากเลขคนตาย หรือว่าเลขที่ตัวเก่าตัวเดิมที่เราติดตามอยู่นะคะ เลขจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เสียชีวิตไปแล้วที่เราเคารพนับถือก็ให้ลองเอาเลขเขามาเสี่ยงโชคดู ส่วนตัวเลขนำโชคที่มาดามให้สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ 67861 นะคะ ใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง แชร์ออกไปนะคะ เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่น งวดที่แล้วมาดามก็ทำเข้า 2 ตัวบนนะคะ ใครสนใจก็ ลองเอาไปเสี่ยงโชคซื้อดูเมื่อถูกแล้วก็ทำบุญใส่บาตรให้กับครูบาอาจารย์ของมาดามด้วยนะคะ จะได้ทำให้มีโชคลาภกันอยู่ จะได้มีบุญร่วมกันแล้วก็จะได้มีโชคลาภต่อเนื่องกันนะคะ ก็จบคำพยากรณ์แล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ